ผมไม่ได้ทำประกัน
อ่า
ประกันผมไม่มีด้วย
นั่นแหละพี่พี่พี่ต้องไปแจ้งความก่อนถ้าทางนั้น วันวันวันนี้นี่พี่มาทำทำอะไรครับวันเนี้ย
อ่าผมพาลูกชายมาแข่งบอล
อ่าฮะ
สนามนู้น
ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อไม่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 ได้มาดูบอล
แล้วทำไม ไม่ได้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่
อ๋อพี่พี่พี่พาลูกชายมาแข่งบอล
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อืมมา
แล้วแล้วอย่างเงี้ยผมต้องร้องเรียนกับสมาคมหรือที่ไหนคะเนี่ย
เบื้องต้นพี่ต้องแจ้งความก่อนครับ
ไปไปที่ไปที่โรงพักก่อนนะครับ
ไปแจ้งความก่อน
ไปแจ้งความว่ารถเรา
อ่าลองลองพี่ตำรวจมาลองให้
เออครับอันดับแรกคือคุณพี่ต้องไปแจ้งความที่โรงพักก่อนนะครับ ว่ารถเราได้รับความเสียหายนะครับ ส่วนส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องหลักฐานตอนนี้เรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็
แล้ว แล้วกี่วันคะเนี่ย
อืมตอนนี้ก็
เพราะว่ารถรถผมต้องต้องใช้ทำงาน
ครับก็รอให้เจ้าที่ทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทั้งสืบทั้งสายตรวจเราก็มาดูรายละเอียดแล้วนะครับ ส่วนส่วนเรื่องต่อไปคือ
เพราะว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ครับ เข้าใจนะครับผม
อ่าการจัดฟุตบอลครั้งนี้
คือขั้นตอนของกฎหมายคุณพี่ก็ต้องไปแจ้งความที่โรงพักก่อนนะครับ ตอนนี้ทางสืบก็กำลังจะหาข้อมูลอยู่นะครับ
พี่มาจอดตั้งตั้งแต่กี่เที่ยง
ผมมาจอดตั้งแต่เที่ยงครับเพราะว่า อ่าลูกชายแข่งบอลผมก็เลยไม่มีที่จอด พอดีอ่ากาดพี่กาดเขาบอกว่าเออจอดตรงนี้ได้ก็เลยมาจอดตรงนี้
อืมครับครับ
อืมแต่แต่แต่ว่าเรานี่ไม่ไม่ได้มาเชียร์ไม่ได้มาดู
ไม่ไม่ไม่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ
ไอ้นี่ไอ้นี่เลย ครับ
ครับ
ที่สนามเลย
ครับครับ
อืม
ส่วน
แล้ว
ผมเห็นเขาแจ้งกัน ผมคิดว่าแบบ
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ย
เฮ้ยคงจะหล่นลงมาใส่รถแล้วรถแบบเป็นรอยนู่นนั่น
สมาคมหรือ
สักพักเขาบอกไหม้ทั้ง
ครับไอ้ไอ้
ใครต้องรับผิดชอบ
คันเลยพี่อ้าว
ไอ้ไอ้เรื่องรายละเอียดตรงนั้นต้องไปคุยกับไอ้ร้อยเวรสืบสวนที่โรงพักอีกทีนะครับว่า
เอาเจ้าของรถยังไม่มาด้วย
ขบวนการที่ขบวนการยุติธรรมอ่ะมันช้าพี่
ใช่ใช่ ใช่ครับก็ ครับเรื่องนี้เราต้องทำขั้นตอน
เพราะว่าผมอ่ะต้องใช้รถ
ครับ
แล้วผมอ่ะไม่ได้มีส่วนร่วมกับอ่าเกมกีฬาตรงนี้
ครับ ครับเข้าใจครับผมแต่พวกเราก็ทำยังไงก็แล้วแต่พวกเราต้องทำตามขั้นตอนกฎหมายนะครับ
เนาะ เข้าใจพี่เข้าใจแต่แต่ณทีเนี้ยผมต้องการคนที่ออกมารับผิดชอบ
ครับครับ คือตอนตอน ครับ
ว่าให้คำตอบผมว่าผมต้องใช้รถผมต้องใช้รถทำมาหากินผมต้องผมต้องทำยังไงพี่
ก็ก็อย่างที่แนะนำครับไปโรงพักก่อนนะครับแล้วทีนี้คือ
ไปโรงพักผมไปไงรถผมก็พังผมจะไปยังไงพี่
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับพวกผม ครับครับมีมีมีรถเจ้าที่อยู่ครับ
แล้ว ใครจะให้คำตอบผมได้ว่าผมต้องได้รับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอ่อให้ให้เวลาเจ้าที่สืบสวนหาข้อมูลก่อนนะครับ
อ่า
แล้วแล้วจะหาผู้รับผิดชอบ
ไม่ไม่พี่
นะครับ
พี่ ผมเข้าใจคำว่าให้เวลาสืบสวนแต่ผมต้องใช้รถพี่เข้าใจไหมพี่ต้องพี่พี่ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ
ครับผม ครับ
ผมประชาชนคนหนึ่งคือผมไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกมกีฬาพวกคุณคือพวกคุณจัดอะผมไม่ว่าอยู่แล้วคือคือเกมอะผมก็นักฟุตบอลผมก็ชอบแต่ มันเกิดเหตุอย่างเงี้ย ใครจะออกมารับผิดชอบพี่เนาะ
ครับก็
อันนี้ผมฝากสื่อทุกทุก
ได้ได้ได้ครับ
ทุก
ครับครับพี่
ผมได้
ทุกสำนักเนาะพี่เนาะ
อ่าครับพี่
ครับครับ
ว่าเรื่องเนี้ยคือผมไม่ยอมนะพี่
ครับ ครับ
ผมเป็นพลเมืองที่ผมไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับเกมกีฬาอาจจะอาจจะมีกองเชียร์ ผมไม่ระบุแล้วกันเนาะว่าอาจจะจะมีนอกลู่นอกแถวแต่
ครับ
มันเกิดเหตุอย่างเงี้ยได้ไงพี่ เนาะทำไมพี่เข้างานพี่ไม่ตรวจ
ครับ
ไม่มีมาตรการการตรวจเข้มเหรอพี่ เนาะ
ครับพี่
ตรงเนี้ยแล้วประชาชนตัวดำๆอย่างผมอ่ะมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยพี่ โดยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ถ้าผมรู้ว่าความเสี่ยงที่ผมมาเงี้ยจะเกิดอย่างเงี้ยผมไม่มานะพี่ ผมไม่รับรู้ด้วยนะผมคิดว่าการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ควรจะมีมาตรการป้องกันพี่
อืมครับครับผม
อันเนี้ยมันปลายเหตุแล้วพี่ ต้นเหตุอ่ะไม่ควรจะเกิดด้วยซ้ำว่า เอาพลุ flare หรือเอาอะไรเข้าไปในในในเกมการแข่งขัน เนาะ
ครับครับเดี๋ยวยังไงก็ทางเจ้าที่เราก็พยายามที่จะหาข้อมูลหลักฐานให้นะครับ
คือทางพี่อ่ะผมเข้าใจแต่ทางผมอ่ะมันไม่ได้พี่
ครับ ครับ
ผมต้องทำงานแล้วกุญแจดอกเดียวอ่ะผมจะไปทำงานยังไงพี่ ค่าเสียหายผมไปทำงานอ่ะพี่ ผมต้องใช้เป็นยานพาหนะไปทำงานพี่ แล้วผมทำไงอ่ะใครมาใครออกมารับผิดชอบอ่ะพี่